ไอ้ที่เนี่ยเราได้สั่งมือโต้งแล้ว
ค่ะมันนี่ก็มีเมนูนะคะ
มีคนร่าง
แกงเห็ดละโงกนะคะ กับไข่ทอดกับทอดหมูไว้สั่นเมนูหลัก เอาโกบอะไรไว้นะ
ข้าว
มันเยอะบ่ ฮะ
ลืมใส่หม้อ
<laughs>
แกงรับแขก โอ้ยเป็นตัวเด็กอนุบาลไป
แข็งไหมนะ
ไม่แข็ง
บ่
เพิ่งตักออกมา
ก็ล้างเลย
อืมน่ากินเนาะ
นะ
อือหือน้องกินเด้อเฮ็ดมัวมัว <laughs> แซ่บบ่เฮ็ดละโงกนะ ป้าขึ้นไปหาฮอนสิตา
นะชอบไปหา
อันนี้อันนี้มีไม่มี ไม่ปลาร้าเนาะ
ป้า
น้ำพริกแม่งเราไม่มี
ไม่มีปลาร้า
นี่คือพริกอะไร
น้ำพริกปลาแห้ง ค่ะมากินข้าวกับน้องๆเด้อค่ะถ้าพี่เอเซอยู่บ่ <laughs> เอาจนหิวบ่ายจากโมงแล้วนี่ ค่ะล่ะ
อืม
อยากเสียบบ่เสียบละกินเลย
ขึ้นมันก็เอาเสร็จครับผมนี่ข้าวก็มี อืม
ใช่ก็กินข้าว
ข้าวผัดก็มีอืม
ค่ะมากินข้าวนะคะนะเป็นวงกลม
คือถ้าไม่รู้ว่ามี
สำหรับตัวตัวเองนะ เองนะ กับพี่ถือก็อยู่ที่ตัวเฮาเฮา อือหือ ตึกตึกตึก เอาขาคนมาค่ะ อ้าวอัน ไม่หลุดว่าเป็นยังมันแห้งแล้ว
ป้าถอนต้นนี้ต้นนั้นไง
ผักอีลุงมาลุมมาตุ้ม
ขุดออกรถ
เป็นยัง
ไปไว้สวนผุน อาจจะเรื่องมาลุ่มเจ้าเอง
แม่
เออ เอาของแท้
อัน อันนาบ้านท่านเด้สะ
อันนี้เขาโทรอบคลิปเดียวนะ
อืม ลูกเคยคอยกระมือตึบเลยมันย้อนแสง
อ่าเห็นบอก
นี่ค่ะ พี่น้องมาเหือในนี่ติดเหลืองติดแดงพอได้พี่พนมค่ะแล้วก็พี่ ฝนนะคะ ค่ะ
เอา
จะกินข้าวหรือยัง
เดี๋ยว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 จึงกินเดี๋ยวจึงกินไปยากเออ
บ่กินข้าวบ่
ผมเป็นปลาแดกตอนเดียวนี่ก็ก็บอกพริกนี่ก็จบแล้ว
ข่อยบ่ได้เอาไปออกไปเอาหน่อไม้มาต้มเนาะ
แล้วหมายจับออกแล้วตำรวจมันยังไม่มาไม่มาหาที่บ้านเลย ประธานี
น้องนักขอขอคลิปหน่อยเด้อ
ยังไม่ได้
อืม